รีวิวเปรียบเทียบหัวชาร์จ iPhone ระหว่างหัวชาร์จ Apple ที่ราคาแพงแถมจ่ายไฟได้แค่ ยี่สิบ วัตต์เท่านั้น กับหัวชาร์จ Third Party ที่ราคาใกล้เคียงกันหรือว่าถูกกว่าเนี่ยมีตัวเลือกมากมายนะครับแถมชาร์จได้ไวกว่าด้วยนะครับ อย่างในฝั่งของ ZMI CUKTECH นะครับที่มีตั้งแต่ สามสิบ วัตต์ไปถึง หกสิบห้า วัตต์นะครับโดยเราทำการทดสอบนะครับทั้ง iPhone สิบห้า สิบห้า Plus Pro แล้วก็ Pro Max รวมถึงเทียบกับรุ่นเก่าอย่าง iPhone สิบสี่ Pro Max ด้วย สบายดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาทดสอบนะครับการชาร์จแบตเตอรี่ iPhone ระหว่างหัวชาร์จ Apple Original นะครับที่เราจ่ายตังค์กันแพงแสนแพงเนี่ยเมื่อเทียบกับหัวชาร์จ Third Party ที่ประหยัดกว่า แต่จ่ายไฟได้เยอะกว่า เอาจริงแล้วตอนชาร์จนะครับใช้ความเร็วในการชาร์จแบตเตอรี่จนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นห่างกันมากน้อยแค่ไหน หรือจริงชาร์จได้เร็วกว่าด้วยซ้ำโดยมี iPhone สิบห้า Pro Max ครับแบตเตอรี่ความจุ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบสอง มิลลิแอมป์นะครับจะเสียบชาร์จกับหัวชาร์จ Apple ยี่สิบ วัตต์ครับอีกตัวหนึ่งจะเสียบกับ CUKTECH หกสิบห้า วัตต์ Ultra Slim GaN นะครับในตัว Ultra Slim นะครับสามารถใช้งาน สอง พอร์ตพร้อมกันและจ่ายไฟกำลังวัตต์สูงได้ด้วย ถัดมา iPhone สิบห้า Pro นะครับแบตเตอรี่ความจุ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ มิลลิแอมป์เสียบกับ CUKTECH เอ สิบแปด ซี หัวชาร์จ สามสิบ วัตต์ รุ่นนี้มาพร้อมกับ Gradient Night เวอร์ชันสามนะครับทำให้สามารถจ่ายไฟ สามสิบ วัตต์ได้ขณะที่หัวอะแดปเตอร์มีขนาดเล็กแค่นี้เอง iPhone สิบห้า Plus แบตเตอรี่ สี่พันสามร้อยแปดสิบสาม มิลลิแอมป์นะครับจะเสียบชาร์จกับ ZMI เอช เอ เจ็ดสองหก สามสิบห้า วัตต์ GaN แล้วก็ iPhone สิบห้า แบตเตอรี่ สามพันสามร้อยสี่สิบเก้า มิลลิแอมป์จะเสียบกับ ZMI เอ ศูนย์ หนึ่ง Crystal ยี่สิบ วัตต์ GaN ส่วน iPhone สิบสี่ Pro Max แบตเตอรี่ความจุ สี่พันสามร้อยยี่สิบสาม มิลลิแอมป์เสียบกับ Apple Original ยี่สิบ วัตต์ หลังจากเสียบชาร์จผ่านไป ห้า นาทีแรกนะครับจากแบต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ iPhone สิบห้า Pro Max ตัวชาร์จอะแดปเตอร์ของ Apple นะครับได้มาที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัว CUKTECH หกสิบห้า วัตต์ได้มา สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน iPhone สิบห้า Pro ครับแบตเตอรี่ความจุน้อยกว่าก็ได้แบตเตอรี่ขึ้นมาถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ iPhone สิบห้า Plus อยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ iPhone สิบห้า แปดเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับ สี่ Pro Max ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบ นาทีผ่านครับฝั่งของตัว สิบห้า Pro Max เนี่ยกลายเป็น CUKTECH หกสิบห้า วัตต์นำไปแล้วครับที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวที่ใช้หัวชาร์จ Apple อยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น iPhone สิบห้า Pro กับหัวชาร์จ CUKTECH สามสิบ วัตต์ครับ อันนี้ได้มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ สิบห้า Plus ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิบห้า ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว iPhone สี่ Pro Max ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ยี่สิบ นาทีผ่านครับ iPhone สิบห้า Pro Max ของหัวชาร์จ CUKTECH หกสิบห้า วัตต์ ยังคงนำอยู่นะครับที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ตัวใช้หัวชาร์จ Apple โดยตรงนะครับ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วน iPhone สิบห้า Pro ครับ ที่แบตเตอรี่น้อยกว่า แต่ได้หัวชาร์จ สามสิบ วัตต์ครับทำให้การชาร์จของมันเนี่ยวิ่งขึ้นมาถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว สิบห้า Plus อยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ iPhone สิบห้า อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบสี่ Pro Max ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ หลังจากครึ่งชั่วโมงนะครับ เป็น iPhone สิบห้า Pro Max กับหัวชาร์จ CUKTECH หกสิบห้า วัตต์นะครับ ที่ยังคงนำหัวชาร์จ Apple อยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน iPhone สิบห้า Pro ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ สิบห้า Plus อยู่ที่ ห้าสิบห หกเปอร์เซ็นต์ iPhone สิบห้า ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบสี่ Pro Max ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่จุด สี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็จะเห็นว่าหัวชาร์จของ CUKTECH กับ iPhone สิบห้า Pro Max นั้นสามารถได้แบตเตอรี่กลับมาถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่ iPhone สิบห้า Pro Max นะครับ มันสามารถรับไฟจากการชาร์จได้มากกว่า ยี่สิบ วัตต์ครับ คร่าวๆประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด วัตต์นะครับ ก็เลยทำให้หัวชาร์จ CUKTECH เนี่ยสามารถจ่ายไฟได้เยอะกว่า แล้วก็ได้แบตกลับมาเร็วกว่านะครับ โดยได้แบตเตอรี่กลับมาถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับตัวหัวชาร์จ Apple และอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วน iPhone สิบห้า Pro ครับ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับ สิบห้า Plus และก็ สิบห้า นะครับ ส่วน iPhone สิบสี่ Pro Max อยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ มาถึงจุด mark ที่ หนึ่ง ชั่วโมงแรกครับ อันนี้ก็จะเริ่มเป็นการชาร์จที่ช้าลงแล้วนะครับผม เพราะว่าปกติแล้วระบบชาร์จเร็วเนี่ยจะทำงานจนประมาณถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอ แปดสิบ ปุ๊บก็จะเริ่มเข้าโหมดชาร์จช้านั่นเอง ทำให้ตอนนี้นะครับทั้งตัวของหัวชาร์จ CUKTECH หกสิบห้า วัตต์และ Apple ยี่สิบ วัตต์นั้นบน iPhone สิบห้า Pro Max แบตเตอรี่เริ่มใกล้เคียงกันครับ แปดสิบเอ็ด กับ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว iPhone สิบห้า Pro อยู่ที่ แปดสิบหก ครับ เช่นเดียวกับ สิบห้า Plus และก็ สิบห้า ส่วน สิบสี่ Pro Max อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หลังจากผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า นาทีนะครับ หัวชาร์จ Apple ได้มาที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวของ CUKTECH หกสิบห้า วัตต์อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน iPhone สิบห้า Pro นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สิบห้า Plus เก้าสิบสี่ iPhone สิบห้า เก้าสิบสี่ ส่วน สิบสี่ Pro Max อยู่ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านไป เก้าสิบ นาทีหรือชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับผมตอนนี้เป็นฝั่งของหัวชาร์จ Apple ที่จ่ายไฟได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนทาง CUKTECH กับ iPhone สิบห้า Pro Max อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน iPhone สิบห้า Pro สิบห้า Plus แล้วก็ iPhone สิบห้า นั้นไปแตะที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วน iPhone สิบสี่ Pro Max อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เครื่องที่แบตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ กลายเป็น iPhone สิบห้า นะครับ ที่แบตเตอรี่ความจุ สามพันสามร้อยสี่สิบเก้า มิลลิแอมป์กับหัวชาร์จ ZMI เอ ศูนย์ หนึ่ง Crystal ยี่สิบ วัตต์ GaN นะครับผมตัวนี้ชาร์จจนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบเอ็ด นาที ห้าสิบเจ็ด วินาที เครื่องที่สองที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามมานะครับ ในเวลา หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบสี่ นาที ห้าสิบห้า วินาที ก็คือ iPhone สิบห้า Pro Max กับหัวชาร์จ Apple ยี่สิบ วัตต์ครับ ลำดับสามเป็น iPhone สิบห้า Pro นะครับ แบตเตอรี่ความจุ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ มิลลิแอมป์ใช้หัวชาร์จ CUKTECH เอ หนึ่ง แปด จี สามสิบ วัตต์ GaN สาม นะครับผมตัวนี้ใช้เวลาไป หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบหก นาที แล้วก็ ห้าสิบห้า วินาที อันดับสี่เป็น iPhone สิบห้า Plus ครับแบตเตอรี่ความจุ สี่พันสามร้อยแปดสิบสาม มิลลิแอมป์นะครับ กับหัวชาร์จ ZMI เอช เอ เจ็ดสองหก สามสิบห้า วัตต์ GaN นะครับผมตัวนี้ก็ใช้เวลาไป หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบเจ็ด นาที สี่สิบเอ็ด วินาที ส่วน iPhone สิบห้า Pro Max กับ CUKTECH หกสิบห้า วัตต์ GaN นะครับ ใช้เวลาจนชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไป หนึ่ง ชั่วโมง ห้าสิบเจ็ด นาที และ สี่ วินาทีครับ ส่วนอันดับสุดท้ายนะครับ เป็น iPhone สิบสี่ Pro Max ครับ ที่แบตเตอรี่ความจุ สี่พันสามร้อยยี่สิบสาม มิลลิแอมป์ใช้เวลาจนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมง ห้าสิบแปด นาที สิบแปด วินาที ใครหาหัวชาร์จ iPhone อยู่นะครับ ก็อย่าลืมหัวชาร์จจาก ZMI CUKTECH นะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีข้อมูลมาแล้วนะครับว่าทำไม ซี ยู เค ถึงอ่านว่าชุก เพราะชื่อของโซโลโบดานชุกนะครับ นักวิทยาศาสตร์ที่เป็นชาวเซอร์เบียนะครับ คิดค้นเรื่องของตัว ดี ซี Inverter นะครับผม ก็เลยเอาชื่อชุกที่เป็นการอ่านตามภาษาเซอร์เบียครับมาเป็นชื่อแบรนด์นั่นเองเรียกว่าเป็นเกร็ดในการไขข้อสงสัยนะครับว่าทำไม CUKTECH ถึงอ่านว่า CUKTECH ครับส่วนหัวชาร์จที่เป็นไฮไลท์ในครั้งนี้นะครับ สปอนเซอร์ของเราก็คือตัวของ CUKTECH นะครับ เอ หนึ่ง แปด ซี สามสิบ วัตต์ GaN นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็น Gradient Magnetic เวอร์ชันสาม ด้วย โดยสามารถจ่ายไฟได้ถึง สามสิบ วัตต์ ในขณะที่หัวชาร์จยังมีขนาดเล็กและก็เบาพกพาสะดวก ส่วนรุ่นหนึ่งนะครับ จ่ายไฟได้เร็วแรงมากๆ และก็ยังมี ยู เอส บี สี่ถึงสอง พอร์ตครับ นั่นก็คือ ZMI CUKTECH หกสิบห้า วัตต์ GaN สาม นะครับผม Ultra Slim Compact Power Adapter มีขนาดทั้งบางทั้งเบาสุดๆนะครับ จ่ายไฟสุด หกสิบห้า วัตต์เลย ก็ยังสามารถพับตัวของขาปลั๊กเก็บได้ด้วย เพื่อจะได้พกพาสะดวก ข้อดีคือทั้งสองพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ สามารถจ่ายกำลังไฟสูงได้ แม้ว่าจะเป็นการใช้งานพร้อมกันนะครับ คือส่วนมากที่ผมเจอเนี่ยถ้าเกิดเป็นหัวชาร์จที่มีการแชร์โหลดแบบนี้ มักจะมีการ drop เรื่องของการจ่ายไฟลงมาครับ จากหัวชาร์จแบบ สี่สิบห้า วัตต์ หกสิบห้า วัตต์ พอแชร์ปุ๊บ เหลือหัวละ สิบ วัตต์ครับ แต่นั้นไม่ใช่กับ ZMI CUKTECH Ultra Thin ตัวนี้นะครับ เพราะแม้จะมีการใช้งาน สอง พอร์ตพร้อมกันนะครับ ยังสามารถจ่ายไฟได้สูงถึง สามสิบเก้า วัตต์ในพอร์ตหลัก และอีกพอร์ตหนึ่งอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ หรือถ้าเกิดมีการใช้ไฟระดับ ยี่สิบ โวลต์ขึ้นไปนะครับ ตัวพอร์ตหลักเนี่ยสามารถจ่ายไฟได้ สี่สิบห้า วัตต์ครับ ส่วนอีกพอร์ตหนึ่งก็ยังสามารถใช้งานและก็จ่ายไฟสูงสุดถึง สิบ วัตต์ โดยทาง ZMI CUKTECH นะครับก็ยังมีโปรโมชั่นต้อนรับ iPhone สิบห้า Series ด้วยนะครับ อย่างตัว เอ สิบแปด ซี สามสิบ วัตต์นะครับผมตัวนี้ก็มีคูปองส่วนลดอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทครับ ราคาพิเศษเหลือเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท และตัว Ultra Thin หกสิบห้า วัตต์ GaN นะครับผมตัวนี้มีคูปองส่วนลด สองร้อย บาทครับ ราคาพิเศษเหลือเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท พี ศูนย์ สอง แซด เอ็ม Max Fit ครับ รุ่นนี้มีคูปองส่วนลด ห้าร้อย บาทนะครับ ราคาพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนใครอยากดูการทดสอบอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ iPhone ครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาแนะนำกันได้นะครับ วันนี้ผมพาและทีมงาน droidsans นะครับ ลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ